รถไฟจะเดิน
รถไฟจะมาแล้วนะเอาบอกเขาเร็ว
รถไฟจะเดินทางมาแล้ว
<laughs>
นะคะ
ไฟจะมาแล้ว
เ
อุ้ยยังข้ามอยู่เลยยังข้ามอยู่เลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
<laughs>
แล้ว
ปูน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 มาแล้ว รถไฟมาแล้วนะ
เป็น ไม่ต้อง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องจับไว้
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ตื่นเต้นจังเลย
มาแล้ว
โอ้มีรถสองเส้น
อะไรนะ
มีประตูสองเส้น
มีกี่ตู้เร็ว มีกี่ตู้ มีกี่ตู้ไม่ตอบเลย
1 2 3
<laughs>
1 2 3
นี่มีตู้แอร์ด้วยเห็นเปล่า
4 4
มีตู้แอร์ด้วยนะนั่นน่ะข้างบนน่ะเห็นเปล่าตู้แอร์ ใช่ป่ะปรับอากาศอ่ะ <laughs> ไม่ต้องวิ่งนะไม่ต้องวิ่งอยู่เฉยๆแล้วอันนี้ไปไหนคันนี้ไปไหน
เดี๋ยวมันมาอีกนะ
คันนี้ไปไหนบอกก่อน
ไปหัวจับ
หัวเจ้า <laughs> แล้วที่ไหนต่อ ที่ไหนต่อ
สระบูมาตรงนี้
เออแล้วทางไหนต่อสุดที่ไหนวงไหมวงไหม
นู่ วงรีจอด
เออเก่งมาก
เดี๋ยวดูอีกไหมเดี๋ยวรถไฟจะมาอีก
<laughs> ไม่ดูแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวจะมาอีกไปจอดต้องมาเลยนะ
เหรอ
จอดต้องมาพูดไปเลยนะ
ฟูบเลยเหรอ
ไม่ต้องมาเลยนะ
อืมอืมครับ
ต้องมาจริงๆต้องมา
<laughs> ต้องมาอยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยว
จบ
รถไฟต้องไปนู่นหรอก
เออเดี๋ยวรถไฟต้องไปนู่นเดี๋ยวค่อยมาดูใหม่โอเคนะ
ถ้าเผื่อรถไฟมา เราไม่ดูเลยนะ
โอเค